สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการอบจ. News ข่าวบริการชาวบ้านกับผมณัฐวุฒิ ขันธพลนะครับสำหรับในวันนี้นะครับสกู๊ปพิเศษในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับมาตรการเพิ่มเติมนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจรวมถึงปกป้องคุ้มครองประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อ COVID-19 นั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกับสกู๊ปพิเศษนี้เลยครับ
สกู๊ปพิเศษอบจ.ภูเก็ต
อบจ.ภูเก็ตเพิ่มมาตรการเข้มต้าน COVID-19 จากสถานการณ์ในปัจจุบันการระบาดของโรคไวรัส COVID-19 ยังคงมีการระบาดอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศไทยพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนมีนาคมส่งผลให้ในหลาย ๆ พื้นที่ได้มีการเพิ่มมาตรการที่เข้มงวดยิ่งขึ้นเช่นการทำ Big Cleaning Day การพ่นยาฆ่าเชื้อมาตรการคัดกรองและการกักตัวที่เข้มงวดเพื่อลดโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อและลดจำนวนผู้ติดเชื้อ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตที่เคารพรักครับ วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เรามา Big Cleaning Day ที่ท่าเทียบเรืออ่าวฉลองนะครับ วันนี้ท่าเทียบเรืออ่าวฉลองนะครับ เป็นท่าเทียบเรือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่รองรับนักท่องเที่ยว วันหนึ่งประมาณ 4-5 พันคนนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะลดเหนือ ประมาณ 500 ถึง 1,000 คนต่อวันนะครับ ก็ไม่มากนักนะครับยังไงก็ตามมาตรการ เกี่ยวกับ ดูแลผู้ป่วยหรือนักท่องเที่ยวนะครับ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ภูเก็ตของเราเรามีมาตรการระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เราก็ร่วมกับทางจังหวัดภูเก็ตนะครับ ในการดำเนินการเฝ้าระวัง นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนที่มีโอกาส เป็นไข้นะครับ ก็จัดซื้อเครื่อง thermoscan จำนวน 4 เครื่องนะครับ นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตก็พยายามจัด คัดกรองทำห้องปลอดเชื้อเฝ้าระวังในการดูแลผู้ป่วยผู้ไข้นะครับที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นไข้จริงๆนะครับ ก็มีการกักตัวตรวจสอบละเอียดอย่างใกล้ชิดนะครับ ในโอกาสเดียวกัน เราก็จะพยายามดูแลติดตาม รักษา พี่น้องประชาชนที่อาจจะเกิดโอกาสบริเวณจุดนั้นได้ง่ายนะครับ ก็พยายามดูในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องทั้งวัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ โดยเฉพาะโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เราพยายามกวดขันออกพื้นที่ ในพื้นที่ที่อำนวยความสะดวกสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้พี่น้องประชาชนรับสภาพต่อการป้องกัน โรค ไวรัสปอดอักเสบโควิด 2019 ของเรานะครับ วันนี้เลยเป็นโอกาสดีที่เรามาทำความสะอาดมา Big Cleaning Day ในบริเวณนี้นะครับฆ่าเชื้อเช็ดถูบริเวณที่มีจุดเสี่ยงที่อาจจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อได้นะครับ
ด้วยเหตุนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ภายใต้การนำของนายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยสจ.ทั้ง 24 เขต จึงได้มีการอนุมัติงบประมาณอย่างเร่งด่วน เพื่อจัดซื้อเครื่อง Thermo Scan อีก 2 เครื่องให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต จัดซื้อน้ำยาฆ่าเชื้อ เครื่องพ่นยาแบบสะพายหลังจำนวน 2 เครื่อง เครื่องพ่นยาแบบ ULV จำนวน 2 เครื่อง ชุดป้องกันสารเคมีหรือชุด PPA จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ซึ่งเป็นกิจกรรมทำความสะอาดสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และทำความสะอาดรถโพท้องด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีการว่าจ้างวิทยาลัยอาชีวะภูเก็ต ในการจัดทำหน้ากากอนามัยให้กับโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจำนวน 1,000 ชิ้น มีการจัดซื้อเครื่องเทอร์โมอินฟราเรดจำนวน 10 เครื่อง เพื่อใช้ในการคัดกรองผู้ป่วย และผู้เข้ารับบริการที่โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และคัดกรองเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อที่อาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ซึ่งหากพบเจ้าหน้าที่และพนักงานเข้าเกณฑ์เฝ้าระวัง ก็จะใช้มาตรการ Work from Home เป็นเวลา 14 วัน มีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับ COVID-19 จัดหาเคมีภัณฑ์ต่างๆ เพื่อใช้ในการฆ่าเชื้อ รวมทั้งมีการประสานงานไปยังโรงแรมที่ปิดกิจการในช่วง COVID-19 กำลังแพร่ระบาด เพื่อใช้เป็นโรงพยาบาลสนามในการรองรับผู้ป่วยในกลุ่มเฝ้าระวัง
วันนี้เองในช่วงของวันหยุดนะครับข้าราชการอบจ.และลูกจ้างนะครับ ก็เสียสละเวลาในช่วงวันหยุดในการที่จะมาช่วยกันบำบัดทุกข์บำรุงสุขทำกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดนะครับ เพื่อ ลดความเสี่ยง ในการติดโรคโควิด -19 เพราะว่าในช่วงนี้ท่านจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ย เบาบางลงไปนะครับทำให้การปฏิบัติงานเนี่ยเป็นไปได้ด้วยความสะดวกนะครับ ถ้าเกิดว่ามาในช่วงของเทศกาลซึ่งนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากการปฏิบัติหน้าที่ก็อาจจะลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับ แล้วเราก็ทำพร้อมกันทั่วทั้งจังหวัดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บรรดา พี่น้อง ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่สละเวลาในช่วงของวันหยุดนะครับ มาปฏิบัติหน้าที่เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขครับ
นอกจากนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตยังได้มีการประสานงานไปยังโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในการตั้งจุดคัดกรองผู้มาใช้บริการ มีการจัดสถานที่เพื่อใช้เป็นห้องพักผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคหรือ PUI มีการบูรณาการความร่วมมือ 4 โรงพยาบาลร่วมกับโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต โรงพยาบาลป่าตอง และโรงพยาบาลถลาง ในการออกหน่วยตรวจคัดกรองผู้ป่วย รวมทั้งได้มีการมอบหมายให้ฝ่ายส่งเสริมสุขภาพและควบคุมโรค กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ให้มีการเฝ้าระวังและลงพื้นที่เก็บข้อมูลชุมชน ที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตอีกด้วย และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งมาตรการที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดสรรงบประมาณอย่างเร่งด่วนนะครับในการจัดทำ Big Cleaning Day นะครับรวมถึงจัดหาอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องพ่นยานะครับรวมถึงยาฆ่าเชื้อต่างๆนะครับเพื่อทำการ Big Cleaning ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับสำหรับข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับได้ร่วมกับผู้ประกอบการนะครับได้มีการจัดรถโชว์ในบริเวณ ทวีปยุโรปนั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกับข่าวนี้เลยครับ